สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหญิงนะคะจาก The Connecting Dot ค่ะ รู้สึกว่าห่างหายกันไปนานมากนะคะ กับการอัปเดตคลิปวิดีโอลง YouTube นะ เพราะว่าช่วงนี้หญิงงานค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะคะ แต่วันนี้นะคะได้ฤกษ์ดีนะ อยากจะมาแชร์เทคนิคนึงนะคะ ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ที่รับชมคลิปนะ เป็นเทคนิคการสร้างสูตรฟังก์ชันนะคะ ในฉบับของเราเองไว้ใช้งานนะคะใน Excel ก่อนอื่นเลยอธิบายคำว่าสูตรฟังก์ชันก่อนนะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้สูตรฟังก์ชันคืออะไร จริงๆ แล้วเราใช้อยู่ทุกวันนะคะ ก็คือพวกสูตรที่ต้องเขียนเท่ากับ แล้วก็พิมพ์ชื่อสูตร แล้วก็ทำตาม operation ที่ Formula Guideline บอกเรานะคะ เช่นสูตร sum สูตร if สูตร average นะคะ สูตรพวกนี้ก็คือสูตรหนึ่งในสูตรของฟังก์ชันที่ Excel สร้างขึ้นมา แล้วก็ฝังมากับโปรแกรมให้เราได้ใช้นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาเราทำงานนะคะ ในสายงานของเราหรือองค์กรของเราก็มักจะมีสูตรเฉพาะนะคะ ไว้ใช้สำหรับคำนวณ ไว้ใช้สำหรับวัดผลต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น percent change นะคะ หรือ percent growth นั่นเอง ถ้าใครเคยได้ดูคลิปนะคะ การผูกสูตร percent growth ที่ถูกต้องของหญิงนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะกลับไปดูได้ สูตรนั้นคือยาวมากๆนะคะ กว่าจะผูกเสร็จนี่ก็ใช้เวลาพอสมควร แล้วก็บางคนอาจจะแบบผูกผิดผูกถูก เพราะว่าเครื่องหมายมันค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะหญิงจะมาสอนวิธีการเอาสูตรฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ตัว percent change เนี่ยฝังไปกับ Excel เลย แล้วก็เวลาเราเรียกใช้ก็เท่ากับ แล้วก็พิมพ์ชื่อสูตร แล้วก็จิ้มตาม operation นะคะ เพื่อให้การทำงานของเราง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ วิธีทำเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูในคลิปกันได้เลยค่ะ ถ้าใครยังพอจำได้นะว่าสูตร if คือมันยาวยังไงนะ สูตร if นะ อย่างที่หญิงบอกนะคะว่าถ้าเราใช้ใหม่ลบเก่าส่วนเก่าเลยนะคะ กรณีที่ปีที่เป็นฐานนะ ปีเก่าอะติดเป็นศูนย์นะคะ มันก็จะทำให้การคำนวณเป็นศูนย์ก็ดี หรือว่าติดลบก็ดีนะคะทำให้ผลลัพธ์นะคะมันผิดนะ ดังนั้นการที่เราจะทำเปอร์เซ็นต์ growth ที่ถูกต้องนะ เราต้องผูกประมาณ สี่ step นะคะ step แรกก็คือต้อง test ก่อนว่าปีเก่าเท่ากับศูนย์ไหม ถ้าใช่นะคะ แล้วปีปัจจุบันมากกว่าศูนย์หรือเปล่า ถ้าปีเก่ามากเท่ากับศูนย์ ปีปัจจุบันมากกว่าศูนย์ต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ถ้าใครยังแบบงงๆเรื่องความหมายนะคะ กลับไปดูคลิปเปอร์เซ็นต์ growth ได้นะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ test ต่ออีกว่าถ้าปีเก่าเท่ากับศูนย์แล้วปีใหม่น้อยกว่าศูนย์เนี่ยก็คือติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ถ้าศูนย์ทั้งคู่ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฐานติดลบหรือฐานเป็นบวกนะคะ และผลลัพธ์เป็นยังไงก็ช่างนะคะ ให้ใช้สูตรนี้ได้เลยก็คือวงเล็บเปิดใหม่ลบเก่า แล้วก็หารด้วย absolute เก่านะคะ ซึ่งการผูกจริงๆนะคะ ผลที่ได้คือมันจะยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่คือตัวอย่างการผูกสูตรในหนึ่งบรรทัดนะ คือจะต้องเทสหนึ่ง สองนะคะ สามนะคะ แล้วก็เคสที่เหลือก็คือเคสนี้เป็นสี่นะคะ ยาวมาก แล้วปิดวงเล็บต้องครบด้วย เครื่องหมายต่างๆห้ามสลับกันอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างยุ่งยากมาก หลายคนก็เริ่มท้อในการผูกสูตร แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงจะมาสอนการ add สูตรเนี้ยให้กลายเป็นสูตรฟังก์ชันให้เราสามารถดึงเรียกใช้ง่ายๆ ก็คืออย่างเช่น ตอนนี้หญิง add ไปแล้วนะ หญิงจะทำให้ดูก็คือเปิดคำว่า change ได้เลยนะคะ สูตร change แล้วจริงๆ ถ้าเป็นสูตรที่เราสร้างเองมันอาจจะไม่มี formula guideline ให้นะ แต่ถ้าอยากจะดู formula guideline อาจจะต้องมาเรียกสูตรตรงนี้นะคะ ก็คือ insert function ตรงนี้แทน แล้วก็เลือกหัวข้อนี้เป็น user define นะคะ user define คือเราสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งหญิงได้สร้างเข้าไปแล้วในไฟล์นี้นะคะ แล้วก็มีคำว่า change อยู่ก็คือสูตรของการหาเปอร์เซ็นต์ change นั่นเอง เราก็กดโอเคได้เลย ซึ่ง guideline ของมันก็จะบอกอย่างนี้นะคะ ก็คือให้จิ้ม O ของหญิงนะคะ แทนปีเก่าก็คือ O เก่า N คือ new นะคะ เราก็ไปจิ้มช่องที่เป็น O ก็คือปีที่แล้วนะคะ N ก็คือช่องปัจจุบันก็จิ้มได้เลย แล้วก็กดโอเค เห็นไหม มันจะคำนวณให้เราได้แบบ auto นะคะ อย่างนี้เราก็ลากสูตรลงได้เลยนะคะ สูตรของเราก็มีแค่ change นะคะ จิ้ม O จิ้มใหม่ แล้วเปิดวงเล็บ จบ แค่นี้ง่ายมาก สั้นมาก ประหยัดเวลามากนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ เพื่อนๆลองจินตนาการนะว่า เฮ้ย ปัจจุบันเนี่ยการทำงานของเราอ่ะ มีสูตรอะไรบ้างที่เราจะต้องเขียนสูตรเอง เป็นความหมายของที่เราคำนวณเองเนี่ย ลองมา apply ดูว่าเราจะเปลี่ยนมาเป็นสูตรฟังก์ชันไว้เรียกใช้ดีไหม เผื่อมันจะได้แบบง่ายขึ้นในการทำงานนะคะ วิธีทำทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะ หญิงขออนุญาตปิดไฟล์นี้ก่อนนะคะ ปิดไปเลยนะ แล้วก็ขอเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะคะ หนึ่งไฟล์นะคะ ไฟล์เปล่าๆเลย ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะคะ ก็คือเปิดไฟล์ขึ้นมา อันดับแรกนะคะ ให้สังเกตแท็บก่อนว่าเรามีแท็บ Developer หรือเปล่านะคะ เพราะแท็บนี้มันจะต้อง add เข้าไปเองนะ มันไม่ได้ฝังมานะคะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ ทำได้ง่ายๆก็คือไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่ Option นะคะ ไปที่ตัว Customize Ribbon นะ ก็คือ Ribbon ก็คือแท็บข้างบนนั่นแหละ แล้วมาดูตรงนี้นะคะว่า หาคำว่าที่เป็น Developer นะคะ ถ้าใคร ยังไม่มีมันจะไม่ได้ถูกติ๊กนะคะ แต่เมื่อกี้ของหญิงมีแล้ว เพราะว่าหญิงติ๊กถูกแล้ว เพียงแค่ติ๊กถูกตรงคำว่า Developer นะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลย แล้วก็จะมีแท็บตัวนี้เพิ่มเข้ามานะคะ แท็บตัวนี้นะคะ มันจะเป็นแท็บสำหรับเขียน มาโครนะคะ หรือ วี บี เอ นะคะ เทคนิคการสร้างสูตรฟังก์ชันวันนี้นะคะ เราจะใช้สูตร จะใช้เทคนิคการเขียนโค้ด วี บี เอ เข้ามาช่วยนะคะ ฟังถึงตรงนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เหมือนการลอง ฝึกฝนนะ จริงๆแล้วหญิงไม่ได้เก่ง วี บี เอ นะคะ อันนี้หญิงก็เพิ่งได้เรียนรู้ เพิ่งได้ apply มานะคะ ก็เป็นเลเวลเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมๆกันนะคะ พอเราไปที่แท็บ Developer เสร็จแล้วให้ไปที่ไอคอนนี้นะคะ Visual Basic หรือ วี บี เอ นั่นเองนะคะ เรากดเข้าไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ หรืออาจจะไม่เหมือนกับหญิงก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องสนใจไปที่แท็บ Insert นะคะ เลือกโมดูลนะคะ โมดูลก็คือเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นกระดานขาวๆให้เราไว้สร้างโค้ดนะคะ โดยการสร้างสูตรฟังก์ชันนะคะ มันจะต้องเริ่มต้นที่คำว่าฟังก์ชันนะคะ ตามด้วยชื่อสูตรนะคะ ที่เราอยากจะตั้ง ชื่อสูตรจะต้องเป็นได้เฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ ไม่สามารถทำเป็นภาษาไทยหรือจุดหรือเครื่องหมายต่างๆไม่ได้นะคะ เป็นอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้น ดังนั้นหญิงก็เลยตั้งชื่อว่า change จริงๆอยากจะใส่คำว่า percent change แต่มันใส่ไม่ได้นะคะ มันจะต้องใส่เฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษนะ พอได้ชื่อแล้วให้จินตนาการเวลาเราเขียนชื่อสูตรมันก็ตามด้วยวงเล็บใช่ไหมคะ แล้วก็วงเล็บปิด ซึ่งข้างในอะค่ะ มันจะเป็นตัวแปรนะคะ ที่เราจะใช้คำนวณในสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ตัวแปรการหา percent change นะคะ มีอยู่แค่สองตัวก็คือ ใหม่กับเก่า ใหม่ก็คือปีปัจจุบัน เก่าก็คือปีที่แล้ว โดยหญิงจะใช้ตัวย่อนะคะ เก่าก็คือแทนด้วยตัว O นะคะ ใหม่แทนด้วยตัว N แค่นี้นะคะ พอได้เสร็จแล้วก็ enter ลงมานะคะ พอเรา enter ปุ๊บมันจะขึ้นว่า end function นะคะ เวลาเราสร้างสูตรนะคะ มันจะเริ่มต้นด้วยฟังก์ชัน และจบด้วย end function แล้วใส่สูตรเข้าไปตรงบริเวณระหว่างฟังก์ชันกับ end function ตรงนี้นะคะ โดยสูตรที่หญิงใช้วันนี้นะคะ จะเป็นสูตร if and นะคะ ซึ่งการเขียนอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราเขียนใน Excel นะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่ามันไม่เหมือนยังไง แต่ถ้าเป็นสูตรบวกลบคูณหารทั่วไปนะคะ ก็คือเขียนได้ตาม Excel ปกติเลยก็คือเท่ากับแล้วก็ก็คือเขียนชื่อ สมมติถ้าเป็นสมมตินะ ถ้าเป็นสูตรธรรมดาไม่ต้องเทสอะไรมากก็คือ change เท่ากับ วงเล็บเปิดใหม่ลบวงเล็บ ใหม่ลบเก่าวงเล็บปิด แล้วก็หารเก่าแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือสูตรที่ เป็นสูตร operation ปกติก็คือพิมพ์แบบนี้ได้เลยแล้วจบนะคะ แต่ว่าอันนี้หญิงจะใช้ percent change ที่มันแบบ full version นะคะ ก็คือ test ด้วยว่าฐานเป็นศูนย์หรือเปล่านะคะ แก้ปัญหาฐานเป็นศูนย์ แล้วก็แก้ปัญหาฐานที่ติดลบด้วยนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเปิด if ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ต้องใช้ if เนาะ if วงเล็บเปิดนะคะ เราก็ test เลยว่า O ก็คือปีเก่าเท่ากับศูนย์ไหมนะคะ แล้วก็ and นะคะ แล้วก็ปีใหม่เท่ากับศูนย์หรือเปล่านะคะอันนี้เคสแรกนะ จริงๆอ่ะถ้าจำสูตร if ที่เขียนใน Excel อ่ะ ปกติอ่ะมันจะใช้วงเล็บเปิด อันนี้หญิงเขียนเทียบกันนะ หญิงขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วมันจะ เขียนแบบนี้นะคะ ถ้าตามสูตรจริงๆก็คือเปิด and ก่อนขั้นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ เป็น O เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็คอมมา n เท่ากับศูนย์ อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าเงื่อนไขนี้ถูกคือได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าผิดก็คือใส่ไปเรื่อยๆ อย่างนี้เป็น if ซ้อน if เนาะ ถ้าจำในสูตรการหา percent change แบบถูกวิธีของหญิงได้นะคะ แต่ใน การเขียน วี บี เอ มันอาจจะสลับนิดนึง ก็คือเขาไม่ได้เอา and มาไว้ตรงนี้นะคะ เขาให้เอา and มาไว้ระหว่าง ข้างในวงเล็บแบบนี้เลย แบบบรรทัดที่สองนะ ขออนุญาตลบไปก่อนนะคะ ขออนุญาตลบไปก่อนนะ ซึ่งสูตรนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าสูตรที่เพื่อนๆใช้นะคะ ใน วี บี เอ เขาเขียนในรูปแบบไหนเพิ่มเติมนะ ถ้าใครที่ใช้สูตรนอกเหนือจากพวกบวกลบคูณหารนะคะอ่ะพอเราได้ if แล้วนะคะ มันจะต้องเป็น then สูตรของ วี บี เอ นะ มันก็จะขึ้นด้วย if แล้วก็เงื่อนไขแล้วก็ then นะคะ ถ้าใช่นะคะ ตามเงื่อนไขนี้เราจะให้ change นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับศูนย์ เพราะว่า ปีเก่าปีใหม่ศูนย์เหมือนกันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะศูนย์ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ใครจะใส่ยิงขอใส่เป็นศูนย์ละกันนะคะ ถัดไปถ้าเราจะผูก step ถัดไปนะคะ เงื่อนไขถัดไปที่เราจะต้อง test นะ ในสูตร วี บี เอ นะคะ มันจะขึ้นต้นด้วย else else ก็คืออื่นๆ แต่เป็น else if นะ เพราะว่าเราต้อง test ต่อก่อนนะคะ ก็คือใช้คำว่า else if นะ แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะ o เท่ากับศูนย์ and นะคะ n มากกว่าศูนย์นะคะ อันนี้เคสที่สองที่หญิงจะ test นะ ถ้าปีที่แล้วเป็นศูนย์ปีนี้เป็นบวกแสดงว่าเราบวกมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ change นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งนะคะ ตามหลักคณิตศาสตร์นะ หนึ่งคือหนึ่งร้อยนะคะ โอเค อีกกรณีหนึ่งก็คือ else if นะคะ o นะคะ เท่ากับศูนย์ O เท่ากับศูนย์นะคะ and นะคะ n น้อยกว่าศูนย์ก็คือติดลบนะคะ ปีที่แล้วไม่มียอดปีนี้ติดลบอีก แสดงว่าเราติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เราติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ตามที่หญิงเคยสอนนะคะ ถ้าใครยังงงๆในเรื่องของเงื่อนไขนะคะ ให้กลับไปดูคลิปการผูกเปอร์เซ็นต์ growth ที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวหญิงแปะไว้ในข้างล่างลิงก์นะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้น อันนี้หญิง test สามเงื่อนไขแล้วนะคะ ที่หญิงต้อง test เรื่องเกี่ยวกับฐานศูนย์ ถัดไปก็คือนอกเหนือจากสามเคสนี้เราจะใช้ใหม่ลบเก่าส่วนเก่านะคะ ส่วน absolute เก่านะ ดังนั้นส่วนที่เหลืออื่นๆ นอกจากเคสข้างบนเราจะใช้แค่คำว่า else ก็พอนะคะ แล้วก็ change ได้เลย change เท่ากับวงเล็บเปิดนะคะ ใหม่ลบเก่านะคะ หาร absolute เนาะ เพราะว่าเปลี่ยนตัวหารให้เป็นบวกนะคะ absolute เก่านะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จบด้วยคำว่า end if นะคะ ก็คือจบสูตร if แล้วนะนะคะ แล้วก็ต่อด้วย end sub เอ่อ end function นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้สูตร change นะคะ ในรูปแบบของ วี บี เอ แล้ว พอเราเขียนสูตรเสร็จนะคะ ให้เราไปที่ debug นิดนึงนะคะ ไป test ว่าเราเขียนถูกต้องหรือเปล่านะคะ กดที่ compile วี บี เอ projection หนึ่งทีนะคะ ถ้ามันไม่ขึ้นอะไรนะคะ แล้วเรากลับไปที่เดิมแล้วมันมันขึ้นแบบไม่สามารถกดได้นี่แปลว่าเรา test ผ่านแล้ว ถ้าเรา test ตรงนี้เสร็จนะคะ หญิงแนะนำให้ test ใน Excel นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยนะคะ ก็ลอง test สูตรหน่อยว่าสูตรสามารถคำนวณได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะเดี๋ยวหญิงทำเป็นปีเก่ากับปีปัจจุบันนะคะ ลองสร้างเคสขึ้นมาหน่อยว่าอ่ะฐานศูนย์ก่อนเนาะ ปีที่แล้วเป็นศูนย์สามกรณีนะคะ ปีปัจจุบันเป็นศูนย์กับเป็นบวกแล้วก็ติดลบนะคะ ติดลบสักอย่างนี้อ่ะ เป็นเลขกลมๆนะคะ เลขอะไรก็ได้นะ เรา test สามกรณีเสร็จปุ๊บ เราลอง test ที่ฐานติดลบดูว่าอ่ะถ้าปีที่แล้วติดลบนะคะ ปีนี้เป็นศูนย์ได้ไหม ถ้าปีที่แล้วติดลบ ปีนี้เป็นบวกได้ไหม แล้วก็ปีที่แล้วติดลบนะคะ ปีนี้ติดลบเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย มันจะเป็นมันจะคำนวณได้เท่าไหร่เงี้ยค่ะ แล้วก็ฐานเป็นบวก ฐานเป็นบวก test แค่เดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาฐานเป็นบวกอ่ะ มันถูกอยู่แล้วนะคะ มันไม่สามันคำนวณไม่ผิดนะ อ่ะ เราสร้างเคสขึ้นมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เปิดสูตร change ที่เราสร้างเมื่อกี้ อันนี้มันจะมีสองสูตรเนาะ เพราะว่าหญิงสร้างสร้างไปแล้วอันก่อนหน้านั้น แต่ว่าอันปัจจุบันก็คืออันข้างบนนะคะ ก็ test อย่างนี้เลยนะคะ ตามสูตรมันก็คือใหม่ คอมมาเก่าถูกเก่าคอมมาใหม่โทษที O คอมมา N ถูกต้องไหมคะ ก็อย่างนี้แล้วก็ Enter หรือใครที่กลัวลืมว่าตัวเองอะฝังอะไรไว้ในสูตรก็ไปเรียกที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ การจริงๆแล้วการผูกสูตรฟังก์ชันนะคะทำได้สองวิธีก็คือเท่ากับแล้วเขียนชื่อฟังก์ชันที่เราคุ้นเคยเนาะกับอีกอันนึงก็คือมาที่ไอคอนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าจะหาตัวที่เราสร้างนะคะ อาจจะต้องเป็นคำว่า user define นะคะ หญิงขอใช้อันบนเนาะเพราะอันข้างล่างคือที่หญิงทำก่อนหน้านี้นะคะ หญิงจะ test อันข้างบนนะ หญิงก็กดโอเคนะคะ เห็นไหมมันก็ให้จิ้มอะไรคะ ปีที่แล้วเนาะ O ปีที่แล้ว N ก็คือปีปัจจุบันนะคะ อ่ะ อันนี้ต้องเป็น บี ห้า เนาะ เพราะเราผูกข้างล่าง โอเค คือเวลาสร้างสรรค์คำย่อต้องเข้าใจเองด้วยนะ อย่าไปลืมนะว่า O แปลว่าอะไรนะคะ เพราะว่านี่คือสูตรที่เราสร้างเองดังนั้น ถ้าเราจำไม่ได้ คนอื่นก็จะไม่รู้นะคะ อ่ะ เรากดเสร็จก็กดโอเคดิ เอ๊ะ มันก็ใหม่ ส่วนเก่า เอ๊ะ ทำไมมันได้ศูนย์นะ มันมีอะไรผิดหรือเปล่านะคะ อันนี้เราจะต้องมานั่งเช็คอีกทีนึงนะคะ หญิงขอรันลงไปข้างล่างสิ อ่า อันนี้ต้องเป็นบวกนะคะ แสดงว่าเราอาจจะเขียนสูตรอะไรผิดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เวลาเวลา test แล้วมันไม่ถูกต้องนะคะ ก็กลับไปที่โมดูลของเราเมื่อกี้นะคะ ที่เราพับมันลงไป หรือถ้าใครหาไม่เจอก็กลับไปที่แท็บ สมมตินะ ถ้าไปเผลอปิดไปก็ไม่ต้องตกใจนะ กลับไปที่แท็บ Developer แล้วก็ไปที่ Visual นะคะ มันจะขึ้นมาเองนะ อ่า เมื่อกี้นะคะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่า อ่ะ อันนี้เท่ากับ O ก็คือปีเก่าเท่ากับศูนย์ ปีปัจจุบันเท่ากับศูนย์ แน่นอน change เท่ากับศูนย์ อันนี้ถูกต้องนะคะ แล้วถ้าปีเก่าเท่ากับศูนย์ อันนี้มากกว่าศูนย์นะคะ อันนี้มากกว่าศูนย์ต้องเป็นบวกถูกต้อง แล้วก็ else if อ่า หญิงเห็นและสิ่งที่เราผิดก็คือเราสะกดตรงนี้ผิดนะคะ เห็นไหม มันมีความเซนซิทีฟนะ อ่า ตรงนี้เราสะกดผิดนะ หญิงขอกลับมาแก้เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า พอเราแก้เสร็จปุ๊บก็ลองปิดไปนะคะ ลองปิดไป หรือไม่ปิดก็ได้พับลงก็ได้นะคะ แล้วก็ลอง test ใหม่ เห็นไหม พอเราแก้ปุ๊บมันก็คือถูกแล้วนะคะ ดังนั้นเวลาผูกสูตรต้องมานั่ง test ทีละเคสด้วยนะคะ เผื่อบางทีเราผูกผิดไปนิดๆหน่อยๆนะคะ มันก็ผิดได้นะ ดังนั้นหญิงก็แนะนำให้ทุกคนนั่งไล่ test ใน Excel ของตัวเองก่อนที่เราจะทำการ add in นะคะ อันนี้ถูกแล้ว อันนี้ก็ถูกแล้วนะคะ ก็คือปีที่แล้วไม่มียอด ปีนี้มียอดเป็นบวกก็คือ growth มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปีที่แล้วไม่มียอด ปีนี้ดันติดลบ ก็คือติดลบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตีกลมๆว่าติดลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้ฐานเป็นลบนะคะ ก็คำนวณถูกแล้วนะคะ เครื่องหมาย อันนี้ติดลบ ห้าสิบ อ่า ลืมบอกไปว่า อ่าไหนลอง test ที่มันผิด อันนี้ถ้าเราใช้สูตรแบบปกติที่เราไม่ได้ test นะ หญิงจะ test ให้ดูนะคะ ก็คือใหม่ลบเก่านะคะ ส่วนเก่า หลายคนนั้นใช้สูตรนี้อยู่นะคะ เห็นไหม มันคำนวณไม่ได้นะคะ ถ้าเราจะใช้สูตรนี้ ตรงนี้ก็ผิดนะคะ เห็นไหมเครื่องหมายมันจะต้องเป็นบวก อันนี้กลายเป็นลบ ทั้งๆที่ปีที่แล้วติดลบปีนี้ไม่ ตีขึ้นมาเป็นศูนย์ได้ก็แสดงว่าเราเติบโตนะ แต่นี้ก็ยังใส่เครื่องหมายผิดให้เรา อันนี้เห็นหรือยังว่าประโยชน์ของการใช้สูตรที่ถูกอ่ะ มันจะได้ผลที่ถูกต้อง และนอกเหนือจากนั้นก็คือประโยชน์ของการทำสูตรฟังก์ชัน ก็จะทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้มากยิ่งขึ้น อ่ะ โอเค พอเรา test ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหญิงจะสอนการ add สูตรนี้เข้าไปในฟังก์ชัน Excel นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ add นะ ถ้าเราปิดไปไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนี่ย โค้ดก็หายนะคะ สูตรก็ยังไม่ได้เข้าไปใน Excel นะ เดี๋ยวเราต้องมาทำต่อนะคะ พอเรา test debug เสร็จแล้วนะคะ หญิงแนะนำไปที่ Tool นิดนึงนะคะ ไปที่ตัว วี บี เอ Project Property นะคะ ขอไปตั้งค่านิดนึงตรง Protection นะ การตั้งค่า Protection ก็คือการอย่างหนึ่งที่หญิงอยากจะแนะนำก็คือการ lock protect project for viewing หมายถึงว่าอะไรก็คือเวลาเราฝังไปที่ไฟล์แล้วนะคะ เวลาเรียกใช้ก็ไม่จำเป็นต้องโชว์โค้ดนี้ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เราก็จะล็อกเลยไม่ต้องให้ใครเห็นรวมถึงตัวเราเอง <laughs> ก็ล็อกไปเลยนะคะ โดยจะใส่ password ไว้นะคะ ถ้าเราอยากจะเรียกดูเราก็ใส่ password เข้าไปแล้วเราก็จะสามารถดูได้ แต่ถ้าคนอื่นไม่รู้ password ก็จะไม่สามารถดูโค้ดของเราได้ ข้อดีของการล็อกก็คือหนึ่งเลย นะคะ คนอื่นก็จะไม่สามารถมาวุ่นวายหรือแก้ไขสูตรเราได้ สูตรเราก็จะไม่เพี้ยนถูกต้องไหม และอย่างหนึ่งก็คืออย่างพวกสูตร sum ผูสูตรอะไรที่อยู่ในฟังก์ชันที่ Microsoft เขาฝังมา เขาก็ไม่ให้เราเห็นโค้ดเขานะ มันถ้าเราเห็นได้นี่คือคือเยอะมากคงวุ่นวายมากในไฟล์นั้นนะคะ มันก็จะเป็นการ แก้ปัญหาด้วยการล็อกไปเลย ไม่ต้องให้ใครเห็นนอกจากผู้สร้างนะคะ เพราะบางทีอ่ะคนที่เขาเอาไฟล์ไปใช้ต่อเขาอาจจะเขียน วี บี เอ ของเขาเองนะคะ มันก็อาจจะไปตีกับของของคนอื่นได้ ดังนั้นเราล็อกไปเลย จะได้จบปัญหานะคะ เราก็ใส่รหัสนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ให้ยากๆหน่อยนะ เผื่อแบบใครไม่อยากให้ เผื่อป้องกันการแบบมาแฮ็กโค้ดของเรานะคะ แต่นี่หญิงทำให้ดูเฉยๆก็ตั้งง่ายๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลย เพราะว่าเดี๋ยวหญิงจะให้ไฟล์นี้กับทุกคนด้วย เอาไปลองเล่นนะคะ เวลาจะเข้าดูวิวก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็กดโอเคได้เลย พอพอตั้ง password เสร็จนะคะ เราก็ปิดไปได้เลยนะ แล้ว step ถัดไปนะคะ เราจะเซฟไฟล์ที่เราสร้างโค้ดขึ้นมานะคะ โดยการเซฟของเรานะจะพิเศษนิดนึงนะคะ อันดับอันดับแรกก็คือเรียก location ก่อนว่าจะเซฟที่ไหน อันนี้สมมติหญิงตั้งไว้ที่ desktop แล้วกันนะคะ แล้วตั้งชื่อ ไฟล์นะคะ ให้เรา get นะว่ามันคืออะไรนะคะหญิงก็ขอตั้งว่า change นะคะ formula นะ โค้ดละกันนะคะ อันนี้ขอใส่เลขสองด้วย เพราะว่าเคยทำไปแล้วอันครั้งแรกนะคะ ก็ใส่แบบนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของสกุลนะคะ ถ้าเราจะสร้างเป็น Add-in นะ เราต้องมาเปลี่ยนสกุลไฟล์ก่อนนะคะ ให้เป็น Excel Add-in นะคะ Excel Add-in เนาะเลื่อนเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะคะ มันจะอยู่ตรงไหนเอ่ย แถวๆนี้แหละนะคะ เลื่อนลงมานิดนึง อ่ะ ตรงนี้อิงเห็นแล้วนะคะ สกุลมันจะเป็น .xlam นะคะ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งที่แบบนี้นะคะ แล้วก็กด save ได้เลยค่ะ พอ save เสร็จนะ ถ้าเราไปดูที่ Desktop มันก็ไม่โชว์ไฟล์หรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นการเซฟไปแล้วนะ ไม่ต้องตกใจ อุ้ยทำไมฉันเซฟแล้วมันหายไปไหน ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือเป็นการเซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดไฟล์นี้ไปเลยนะคะ ใครจะเซฟก็ได้หรือไม่เซฟก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ สมมติยังไม่เซฟจริงก็ don't save ไปไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ add in นะคะ ตัวโค้ดตัวนั้นฝังไปในไฟล์ Excel ของเรานะคะ เราก็เปิดตัวไฟล์ขึ้นมาใหม่นะคะ ไฟล์เปล่าๆเลยนะคะ แล้วก็ไปที่คำว่าไฟล์นะคะ ไปที่ Option นะคะ ไปที่ตัว Add in นะคะ แล้วก็กด Go นะคะ เพื่อไปเลือกนะคะ เปิดมาปุ๊บมันก็จะมี Add in ต่างๆ ที่ฝังมากับเครื่องนี้นะคะ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นโค้ดที่เราเพิ่งสร้างไปนะ อันนี้คืออันแรกที่หญิงสร้างไปนะ แต่หญิงขอลอง add อันที่สองดูนะคะ ก็ติ๊กถูกนะคะ ในชื่อฟังก์ชันที่เราสร้างไปที่เราได้ทำเป็นไฟล์ add in ไว้นะคะ ก็กดโอเคได้เลยค่ะ พอกดโอเคเสร็จปุ๊บนะคะ ไหนลองเรียกใช้สูตรของเราสิ เวลาเลือกใช้นะคะ หญิงแนะนำจริงๆมันก็สามารถเท่ากับแล้วก็ change ก็คือพิมพ์ชื่อสูตรได้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ขึ้น Formula Guideline ดังนั้นเราอาจจะต้องจำว่าให้จิ้มอะไรถูกต้องไหมสมมติสูตรนี้ก็คือใหม่ส่วนเก่าอ่ะคอยจิ้มก่อน ใหม่เก่านะคะ ลืมใส่ตัวเลข ขอใส่ตัวเลขให้ดูก่อนนะคะ สมมติปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะได้ละ ใหม่ จิ้มใหม่นะคะ เออไม่ใช่จิ้มเก่า แล้วก็คอมมาจิ้มช่องใหม่นะคะ หมายหมายถึงว่าช่องปีปัจจุบันนะ มันก็จะคำนวณให้เราแล้วว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ง่ายไหมคะ หรือถ้าใคร อันนี้ห้าสิบ สองร้อย อ่ะ เคสถัดไป หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือจิ้ม ถ้าใครกลัวว่าเฮ้ยฉันผูกอะไรไว้ ฉันอาจจะจำไม่ได้ ก็ไปที่ insert function แล้วก็เลือกชื่อฟังก์ชันจากตรงนี้แทนนะคะ ก็ user define เหมือนเดิมนะ ก่อนอื่นต้องไป user define ก่อนนะ มันถึงจะเจอของเรานะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วก็จิ้มตามที่มันบอกเนาะ O ก็คือปีที่แล้ว ใหม่ก็คือปีปัจจุบัน กดโอเค เห็นไหมคะ คำนวณได้แล้ว แล้วก็ถ้ามีตัวเลขเพิ่มขึ้นก็ลากลงได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็คือสูตรฟังก์ชัน อีกหนึ่งสูตรที่เราสร้างขึ้นมานะคะ แล้วมันก็จะสามารถอยู่กับไฟล์ Excel ของเรานะคะ ไม่ใช่แค่แค่ไฟล์นี้นะ ไฟล์อื่นๆก็สามารถเรียกใช้สูตรนี้ได้ เพราะว่าเราได้ทำการฝังเข้าไปแล้วนะคะ เท่านี้นะคะง่ายมาก เราหญิงจะแนบไฟล์ไว้ให้นะคะในลิงก์วิดีโอนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์นี้นะคะ ถ้าใครขี้เกียจสร้างโค้ดขึ้นมาใหม่นะ ก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปใช้ได้เลยนะ ก็จะมี percent change ฝังให้ไปกับไฟล์นี้แล้วนะคะ หรือถ้าใครบอกว่าเอยอยากศึกษาเกี่ยวกับการเขียนโค้ดนะคะ ก็ไปที่แท็บ Developer เนาะ ไปที่ Visual Basic ได้นะคะ แล้วไปที่ ถ้าใครไม่ขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ อาจจะต้องไปที่ View แล้วก็ไปที่คำว่า Project Explorer นะคะ มันก็จะขึ้น หน้าต่างตรงนี้นะคะ มันก็จะมีชื่อโค้ดของหญิงอยู่ ซึ่งเวลาคลิกเข้าไปต้องใส่ password นะคะจำ password ที่หญิงบอกได้ไหม password ง่ายมากนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้นะคะ กดโอเค นะคะ เราก็เข้าไปที่ module ที่เราได้สร้างไว้ มันก็จะมี ตัวสูตรที่หญิงเขียนไว้ให้แล้วนะคะ ก็เอาไปลองศึกษา เอาไปลองเล่น และเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะจบที่ที่ตรงนี้นะคะ ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนๆ หรือคนอื่นๆ ได้รับทราบข้อมูลด้วยนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์กับเขาเนาะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคต่างๆ อื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่หญิงจะทยอยทำคลิปออกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ได้เรียนรู้กันนะคะ ก็อย่าลืมมาสร้างสรรค์งานที่ดีกว่าเดิมไปกับหญิงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ